RECAP ทำนายทายทัพ อี พี สิบ เฮ้ย ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย เวลาอัดคลิปตอนเวลาเท่าไหร่ เที่ยงคืนสิบสี่นาที จริงๆก็ดูจบมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเนาะ อี พี นี้ jimmysea เป็นคู่ที่เราชอบมาตั้งนานแล้ว ชอบมาตั้งแต่เรื่องแรกของเขาสองคนจนเนี้ยเรื่องที่สามของเขาสองคนแล้วที่ฉันดูผลงานของเขามา แล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ชอบมากๆ ถึงจะมีสิบ อี พี แต่เป็นสิบ อี พี ที่ได้รับอะไรเยอะมากเหมือนกันเลยนะ จุดเด่นของทำนายทายทัพก็คือการเน้นความสัมพันธ์ อืม ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อน แฟน ครอบครัว ถ้าจะให้เลือกจากฝั่งของน้องอินก่อนเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับพ่อกับแม่ของเขาก่อน เป็นครอบครัวเนาะ คือเป็นครอบครัวที่อยู่กันอย่างอบอุ่นและมีความสุขมาก แต่พอวันหนึ่งพ่อแม่ของน้องอินอะจากไปอะทำให้น้องอินอะเก็บตัว แล้วก็มีความรู้สึกโทษตัวเองที่ เออ เราก็มองเห็นอนาคตของคนที่เรารักได้ แต่เรากลับช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย มันก็ทำให้เขาเนะโทษตัวเองมาตลอด แล้วก็ยึดติดมาตลอด ห้า ปีที่สูญเสียพ่อกับแม่ไป จนเขาตัดสินใจที่จะไม่ไปผูกพันกับใคร ไม่เริ่มต้นชีวิตกับใคร ไม่ไปรักใคร เพราะว่าเขาไม่อยากจะต้องมาพบเจอกับความสูญเสียอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย ขออยู่คนเดียวดีกว่า เนาะ ส่วนทางฝั่งของพี่ทัพเนี่ย พี่ทัพเนี่ยเป็นลูกชายคนโตที่พ่อกับแม่คาดหวังว่าจะต้องเลี้ยงดูตัวเองได้ เป็นหมอ มีความเป็นผู้นำ สามารถเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆได้อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พี่ทัพอะแบกรับเอาไว้จนอาจจะทำให้สูญเสียความเป็นตัวเองไป แต่ด้วยความที่รักพ่อกับแม่รักน้องๆ ก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนในบ้านอะเออมีความสุขอะไรเงี้ย ก็ขอแบกความคาดหวังตรงนี้เอาไว้ละกัน แต่ก็นั่นแหละมันก็ทำให้เขาไม่มีความสุข เหมือนเขาค้นหาความสุขในชีวิตของตัวเองอะไม่เจออะไรเงี้ย เพราะว่าทุกวันมันเหมือนมาทำตามหน้าที่ของตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ย อืมนะ ชีวิตพี่ทัพก็หนักพอสมควรเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทั้งพี่ทัพและน้องอินมีมาเลยนะ คือเพื่อน คู่เนี้ยเป็นคู่ที่เพื่อนดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอิน ตูน ทอดาว สามคนเนี้ยคือเขาสนิทกันมาก ไม่ว่าอินจะทำอะไรอะ ทั้งสองคนเนี้ยก็จะคอยอยู่เคียงข้าง คอยปกป้องเพื่อนตลอด ต่างๆนานาเป็นห่วงเป็นใย เพราะว่าอินเองก็อยู่ตัวคนเดียว แต่การที่มีตุลและทอดาวอยู่เป็นเพื่อนอะ ทำให้อินอะเออมีความสุขขึ้นนะ ได้ออกไปใช้ชีวิตมากๆขึ้น ถึงจะมีความ ระวังตัวต่างๆนานาแต่ก็ยังอุ่นใจอยู่ดีที่เพราะว่ามีสองคนนี้อยู่เคียงข้างอะไรเงี้ยส่วนพี่ทัพถึงพี่ทัพเนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องไป หนีก่อนหนีไปตั้งหลักอยู่แม่ฮ่องสอนเพราะว่ามีคนปองร้ายมีศัตรูจากที่ทำงานก็มีเพื่อน ที่คอย support อย่าง หมอปกป้องและสารวัตรต้นคอยดูแลความปลอดภัยให้อยู่คอยช่วยสืบคดีต่างๆนานาให้ได้เร็วที่สุดเพื่อต้องการที่จะให้หมอทัพเนี่ยปลอดภัยมากที่สุดรวมถึงสารวัตรต้นนะแกก็เป็นคนรอบคอบ ก็ส่งสายตำรวจไปดูแลหมอทัพด้วยว่าเออหมอทัพอยู่ยังไงบ้างที่แม่ฮ่องสอนก็คอยไปดูแลความปลอดภัยอะไรเงี้ยก็คือดีมากๆเลยนะเพื่อนดีทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งน้องอินแล้วก็พี่ทัพเอง ส่วนแฟน พี่ทัพกับน้องอิน คือความโชคดีของกันและกันและกันคือความโชคดีที่เขาสองคน ได้มาเจอกันในเวลาที่มันเหมาะสมและถูกต้อง มันเป็นการเปลี่ยนผ่านของชีวิตเลยอย่างเงี้ยน้องอินจากคนที่ไม่อยากเริ่มต้นชีวิตกับใครไม่อยากมีความรักก็เหมือน ค่อยๆเปิดใจกับพี่ทัพเพราะพี่ทัพอะค่อยๆมา ทลายกำแพงในใจให้น้องอินอะกล้าเริ่มที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาก็ รู้สึกว่ามีความสุขที่ ได้มีความรักอีกครั้งหนึ่งเหมือนค้นพบ คำว่าครอบครัวคำว่าบ้านในครั้งหนึ่งส่วนพี่ทัพเนี่ย คนที่คอยแบบแบกรักต่างๆนานามากมายเนี่ย พอได้มา ใช้ชีวิตอยู่ที่แม่ฮ่องสอนอะเขาก็ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเพราะว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ ที่เขาเนี่ย ไม่ต้องเจอกับผู้คนมากมายได้อยากทำอะไรก็ทำจะไปไหนก็ไปได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เองอยากจะใช้มานานมากๆถึงมันจะเป็นช่วงเวลาชั่วคราวอะแต่มันก็ทำให้เขามีความสุขมากเพราะว่าน้องอินคือคนที่คอยบอกว่า พี่อยู่ที่เนี่ย พี่อยากทำอะไรพี่ทำได้เลยนะไม่ต้องแบกอะไรไว้แล้ว ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ พอพี่ทัพได้รับอะเฮ้ย รู้สึกว่าเออจริงว่ะ อยากทำอะไรก็ทำได้เลยนี่หว่าก็เลยสุดๆเต็มที่ของเขาไป มันคือการ เติมเต็มให้กันและกันเนาะให้ได้เข้ามาในพื้นที่ของกันและกันแบบ คนละครึ่งทางอะแล้วเขาก็ค่อยๆร่วมเดินไปด้วยกันอืมจนถึงปลายทางของชีวิตอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของ พี่ทัพกับน้องอินอะดีขึ้นเรื่อยๆจนความรักของเขาทั้งคู่มันอยู่ในจุดที่ ใน อี พี สิบอะโคตรจะมั่นคงเลยแหละเนาะ แล้วก็ step ต่อมา อี พี สิบ part หนึ่ง part แรกเนี่ยเป็นการเคลียร์ใจระหว่าง หมอทัพกับหมอการคือหมอการแกก็อยู่โรงพยาบาลแหละแล้วก็มีการ ใส่กุญแจมือไว้ แต่เป็นการเจอหน้ากันที่หมอทัพเนี่ยให้เวลากับตัวเองมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปเจอหน้าเพื่อนยังไง เพราะว่าหนึ่งเขาคือเพื่อนสนิทเรา และเรามารับรู้ว่าเขาหักหลังเรา แต่ลึกๆในใจเราอะก็ยังมองเขาเป็นเพื่อนอยู่ตลอด มันคือการไปเคลียร์ไปคุยกันให้เข้าใจ และการที่ พี่ทัพเนี่ย เลือกที่จะให้อภัยหมอการอะ ไม่ใช่แค่ว่าหมอการเป็นเพื่อนสนิทนะ แต่มันรวมไปถึงว่า เราให้อภัยเขาในวันที่เราไม่มีอะไรติดค้างกับเขาอีกต่อไปแล้ว ถูกไหม คือไม่ได้ให้อภัยเพื่อที่ต้องการที่จะแบบจะกลับไปเป็นเพื่อนกันต่อ เริ่มต้นกันใหม่ ไม่ใช่นะ มันคือให้อภัยเพราะว่า มันไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วจริงๆ มันได้เคลียร์ใจกันแล้ว มันได้พูดคุยกันมากขึ้น รวมถึงตัวของหมอการเองที่ ถึงเขาจะรู้สึกผิดในวันที่สายไปอ่ะ อย่างน้อยเขาก็ได้พูด ขอโทษออกมา กับสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะ เขาขอโทษออกมาจากใจตัวเองจริงๆอะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้ต้องการที่จะ อ่า หวังว่าหมอทัพเนี่ยจะให้อภัยเขานะ เขาไม่ได้ต้องการ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันหนักมาก ยากต่อการให้อภัยอยู่แล้ว แล้วเขาก็ รู้ได้เลยว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม เป็นเพื่อนกันได้เหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย แต่พอเขารู้ว่าหมอทัพอ่ะ ยังเห็นเขาเป็นเพื่อนอยู่อ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึก ผิดเข้าไปอีก มันทำให้เขารู้สึกว่าโห แม่งเราทำกับเขาขนาดนั้นน่ะ แต่เขาเลือกที่จะให้อภัยเรา แล้วเขาก็ยังเห็นเราเป็นเพื่อนน่ะ เพราะว่าระหว่างทางที่ผ่านมาที่เป็นเพื่อนกันน่ะ มันดีมากๆเลยอ่ะ มันผ่านทุกข์ผ่านสุขไปด้วยกันน่ะ จนลบคำว่าเพื่อนออกจากใจอ่ะ ยากมากๆเลย สำหรับหมอทัพด้วย แล้วก็สำหรับหมอการด้วย ก็เป็นการเคลียร์ใจปิดจบของคู่นี้ได้อย่างสวยงาม ความสัมพันธ์ของคู่รอง สารวัตรต้นกับหมอปกป้อง คู่นี้เขาก็อย่างที่บอกเลยว่าเป็นคู่ที่ รสชาติเนี่ย หวานละมุนตัดกับคู่หลักได้ดีได้อย่าง ลงตัวเป็นคู่ที่ บท ฟีลกู๊ดมาก แล้วก็มีคอนฟลิกต์แบบเบาๆเข้าใจผิดกันเล็กน้อยตรงที่ตัวละครอะเคยแอบชอบกันแต่ไม่กล้าพูดออกไป แล้วก็เลยมีความเข้าใจผิดกันที่จะมีช่วงหนึ่งที่สารวัตรต้นอะแกหายหน้าหายตาไปเพราะแก อกหักไง เพราะว่าอยู่ๆตัวของ หมอปกป้องอะอยู่ๆก็เปลี่ยนไป แต่จริงๆอะหมอปกป้องอะ คิดว่า ตัวของ สารวัตรต้นอะอายที่โดนเพื่อนล้อก็เลยพยายามออกห่างไง เพราะไม่อยากให้เขาโดนล้ออีกอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ด้วยความที่เขาสัญญงสัญญาหรือพูดถึงความฝันอะไรกันไว้เนี่ยเนาะ ตัวของ สารวัตรต้นเขาก็ไปเป็นตำรวจตามที่หวังไว้ เพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งอะรอดูเขาสำเร็จอยู่ไง แล้วพอวันหนึ่งสำเร็จแล้วก็ได้กลับมาเจอกันในครั้งหนึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่เขาจะได้สานสัมพันธ์กัน แล้วเขาก็สานสัมพันธ์กันมาตลอดอ่ะ เขาก็จะไม่มีวันปล่อยกันให้หลุดมืออีกต่อไปแล้ว ซึ่งมันเป็นคอนฟลิกที่เรารู้สึกว่าเออน่ารักและเหมาะกับคู่นี้ มันไม่หนักจนเกินไป มันไม่ได้ดูเบา แต่มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าเออเป็นคอนฟลิกที่เข้าใจง่ายย่อยง่ายดีอะไรเงี้ย เออ เป็นคู่ที่โคตร feel good แล้วเขาชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองกันอยู่แล้ว คู่นี้มาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วแค่โตมาทำให้มันชัดเจนมากขึ้น ก็เท่านั้น แล้วก็สานสัมพันธ์กันเป็นแฟนกันไปเลยอะไรเงี้ย เออ น่ารักส่งเสริมกันดี คือเป็นคู่ที่แบบสุขภาพจิตดีมากอะ มันเลยดูส่งเสริมกันไปหมดนะ สำหรับคู่นี้ เออ stage ต่อมาเป็นครอบครัวของฝั่งพี่ทัพและ คือแน่นอนก็เป็นเรื่องของคุณพ่อแล้วก็พี่ทัพ เอาง่ายๆก็คือกาวประสานใจของความสัมพันธ์เนี่ยก็น้องอินนั่นแหละ ก็อย่างที่บอกไงว่า เขาคือความโชคดีของกันและกัน น้องอินก็เป็นความโชคดีในชีวิตพี่ทัพเหมือนกันเนาะ ก็พาน้องอินเข้าบ้านไปไหว้พ่อกับแม่ครอบครัวเขาก็มีความแบบ ต้อนรับน้องอินด้วยความอบอุ่น มันทำให้น้องอินได้สัมผัสกับคำว่าบ้านครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าน้องอินเขา แบบว่าพอเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาก็เลยมองเห็นอะไรที่มันมีชีวิตชีวา มีความสดใสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาถึงซีนที่น้องอินได้คุยกับ อ่าพ่อพี่ทัพ ได้พูดถึงมุมมองใหม่ๆของพี่ทัพ ให้พ่อของพี่ทัพฟังว่าเออจริงๆแล้วพี่ทัพอ่ะ เขาเหมือนพ่อนะ มีความอ่อนโยนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพ่อพี่ทัพได้ฟังรู้สึกว่า เฮ้ย จริงเหรอ ลูกเราเหมือนเราจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือคงจะรู้สึกดีมากอะ แล้วคนที่ยืนยันอะ คืออินอะ อินที่ช่วงหนึ่งได้ไปอยู่กับพี่ทัพแล้วได้เห็นมุมมองของพี่ทัพหลายๆอย่าง จนเข้าใจนิสัยใจคอของพี่ทัพอะ แล้วเอามาพูดให้พ่อเชื่อได้ว่าอ๋อ เนี่ยมันคงถึงเวลาแล้วสินะที่เราต้องไป พูดคุยกับลูกของเราอะ เออ หลังจากนั้นมันเลยมีซีนต่อมาที่พี่ทัพแล้วก็พ่อเนี่ยได้เคลียร์ใจกัน แล้วพ่อแกก็ คือเอางี้นะ ฉันมีเรื่องจะสารภาพเลย ซีนนั้นน่ะ ซีนที่จะมาเคลียร์ใจกันอะ ตอนที่ยังไม่มีบทพูดอะ ฉันสังเกตสีหน้าพี่หมอทัพแหละ มีความฮึบ มีความฝืนที่จะแบบไม่อยากให้ตัวเองร้องไห้ ไม่อยากร้องไห้ออกมาต่อหน้าพ่อไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้คนที่ตัวเองรักเห็น เพราะว่าเขาไม่เคยทำเลย เขาจะเก็บซ่อนเอาไว้ตลอด มันสิ่งนี้มันหล่อหลอมมาตั้งแต่ตอนเด็ก ตรงที่ที่เราจะได้เห็นเขาย้อนให้ดูเนาะในตอนเด็กอะที่พี่ทัพจะทำอะไรเนี่ย ก็จะต้องอยู่ในโอวาทของ พ่อมาตลอดเลย จะต้องขออนุญาตไปนู่นไปนี่ไปนั่น จะมีช่วงหนึ่งที่ขออนุญาตไปเที่ยวทะเล อ่ะ พ่อก็ไม่ให้ไปก็บอกว่าเฮ้ยอยากเป็นหมอไม่ใช่หรอถ้าลูกอยากเป็นหมอลูกก็ต้องให้ความสำคัญกับการเป็นหมอนะไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวหรอกอะไรเงี้ยแล้วพอพอเอาเหตุผลเนี้ยไปใช้อ่ะทำให้พี่ทับอะเชื่อฟังใช่ปะแล้วก็เลือกที่จะไม่ไปเที่ยวทั้งที่ใจลึกๆอะพี่ทับแกก็อยากไปใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นอะเหมือนที่เด็กทั่วไปเขาทำกันอะแต่เหมือนชีวิตเหมือนต้องอยู่ในกรอบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความอึดอัดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้เนาะอืมนั่นแหละแล้วพอได้มาเปิดใจคุยกันอะมันจะมันมันเลยทำให้ฉันรู้สึกว่า <laughs> ฉันร้องไห้อะฉันร้องไห้นำก่อนที่พี่ทัพจะร้องไห้ด้วยซ้ำอะเพียงแค่เห็นพี่ทัพฮึบพยายามที่จะไม่ร้องไห้เนี่ยแหละเพราะรู้ว่าคนแบบเนี้ยคือคนที่ชอบเก็บน้ำตาไว้ในใจเออแต่แต่ถึงรู้ไงภาพมันสื่อขนาดนั้นนะฉันเลยร้องไห้อ่ะแล้วพอมาถึงบทซีนที่ต้องเข้าพูดคุยกันอะตอนที่พ่อพี่ทัพบอกว่าพ่อเอออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพูดประมาณว่าพ่อหนักเกินไปใช่ไหมคือไม่มี balance อะไรเงี้ยพี่ทัพแกก็แบบแรกๆแกก็ยังไม่ได้จะตอบอะไรนะแต่สุดท้ายแกพูดออกมาว่าเออก็หนักจริงครับแต่ผมก็ไม่โทษพ่อหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาได้เปิดใจคุยกันไปเรื่อยๆจนพ่อจากที่นั่งจัดสวนอยู่อะค่อยๆมานั่งกับพี่ทัพแล้วมันก็จะมีการคุยกันมาถึงช็อตหนึ่งที่พี่หมอทัพอะถามพ่อว่าพ่อชอบอินไหม พ่อของพี่ทัพก็บอกว่าแล้วทัพมีความสุขไหมลูกโอ้โหจากที่ฉันร้องอยู่แล้วก็ร้องหนักกว่าเดิมเลยพี่ทัพแกบอกว่ามีความสุขครับผมมีความสุขมากจริงพ่อบอกว่าพ่อก็แค่ต้องการเห็นลูกมีความสุขอะแค่ประโยคนี้อะมันทำให้ฉันรู้เลยว่าเฮ้ยพ่อเขาเปิดรับแล้วนะเปิดรับมุมมองของลูกของเขาในทุกๆมุมแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านที่เข้มแข็งหรืออ่อนแออะฟีลแบบต่อไปเนี่ยลูกสามารถเผยด้านที่อ่อนแอต่อหน้าพ่อได้เลยนะเสียใจก็ร้องไห้ได้เลยนะมีความสุขได้เลยนะลูกอะไรเงี้ยโหมันดีมากๆเลยอะคือมวลมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยแล้วจังหวะที่พี่ทัพร้องไห้แล้วบอกว่าต่อไปเนี่ยถ้าผมเสียใจหรือรู้สึกไม่สบายใจอะผมจะวิ่งมาหาพ่อก่อนคนแรกเลยนะครับโอ้โหโคตรดีอะแกแล้วก็กอดกันน่ะมันได้อีกอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหนแล้วก็ยังเด็กในสายตาพ่อกับแม่อยู่อ่ะเออมันสื่อถึงตรงนี้ด้วยนะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยฉันประทับใจมากๆเลยแล้วก็ ต่อไปเนี่ย มันจะเป็นการแบบ recap ความสัมพันธ์ของตัวละครและทัพฟ้าอินทำอะไรกันบ้าง ไปถึงไหนแล้วอยู่กับครอบครัวเขา เป็นยังไง แล้วก็ไปเรื่อยๆจนไปถึงแม่ฮ่องสอน แล้วก็พี่ทัพก็ได้มีการไปพูดคุยกับ พ่อกับแม่ของอินเนาะ ที่เป็นอัฐิอะเออถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ นั่นแหละก็ไปพูดให้ฟังว่า ผมเป็น พี่ชายเพื่อนสนิทของอินนะครับ เป็นคนที่ อินรัก และผมก็ รักอิน ผมจะดูแลอิน จะไม่ทำให้อินต้องอยู่ คนเดียวอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ พ่อกับแม่อาจจะเป็นห่วงอินนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว ตอนนี้มีผมคอยดูแลแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือบทพูดฉันอาจจะไม่ได้เป๊ะตามตัวละครนะเว้ย แต่ คำพูดพี่ทัพอะมันออกมาจากความรู้สึกตัวเองจริงๆอะ มันคือ คำบอกรัก ที่มีต่ออินอะแต่บอกผ่านพ่อกับแม่เขาอะเหมือนเป็นการยืนยันว่าเออพี่รักอินจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็แบบยาวไปจนถึง ตรงอินเลย ตรงที่ให้คำสัญญากับอินว่า สัญญานะว่าพี่จะไม่ทำให้อินรู้สึกต้องโดดเดี่ยวอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ก็จะไม่มีวันปล่อยมืออิน คือดีมากๆเลยอ่ะ เป็นการ recap อี พี สิบที่สวยงาม มากๆอ่ะ เฮ้ย ฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่แข็งแรงที่สุดของเรื่องนี้เลย การเล่าเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครอ่ะ อันนี้คือจุดเด่นของเรื่องนี้เลยนะ มันเลยทำให้เราอ่ะชอบเรื่องนี้มากๆอ่ะ เออ สุดๆ เนาะ ตอนท้ายซีนหลัง end credit อ่ะ ฉันมีความดูแล้วอยากแซวมากว่า นี่ทับฟ้าอินหรือ jimmysea กันแน่ ทำไมมันมีความ real อะไรบางอย่างซ่อนอยู่ คือเป็นคลิป feel feel เหมือน presentation งานแต่งเลยอะที่มีการแบบถาม คู่รักคู่หนึ่งว่าไปเจอกันได้ยังไงจุดที่ประทับใจข้อดีของอีกฝ่ายคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย คือมันชอบมากทำไมมวลหลัง end credit มันดีจังวะ มันก็คือการ recap ความสัมพันธ์ของทัพฟ้าอินตั้งแต่แรกจนถึงล่าสุดนั่นแหละว่าเออเป็นมายังไงบ้าง แต่บทพูดอะมันมีความ real อะฉันอยากรู้ว่าอันนี้นักแสดง improvise หรือเปล่า คือมันมีความ real มากอะ real จนรู้สึกว่าดูไปเขินไปอะเออมันค่อยๆเขินดีอะมัน แบบฉันดูแล้วฉันยิ้มไม่หุบเลยเว้ย จริงๆ คือฉันชอบซีนหลัง end credit นะมันเป็นซีน เก็บรายละเอียดตกท้ายที่ไปส่งเสริมซีนหลักของเรื่องได้ดีมากมากเลยนะ เพราะว่ามันบ่งบอกว่าตัวละครเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้างแล้ว คือมันอยู่ในจุดที่ตัวละครแบบความสัมพันธ์มั่นคงแล้วไง เราแบบมาเล่าเรื่องของตัวเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ย มันน่ารักอะ มันโคตรจะเลียวเลยแก ฉันก็เลยดูไปอมยิ้มไปเนาะ เออ เอาง่ายๆอ่ะ ฉันก็เลยไม่รู้ว่าจะ recap อะไรใน อี พี สิบอะ เพราะว่าตัวละครก็ recap ให้เราฟังไปหมดแล้วใน อี พี เนี้ย มันเป็นภาพรวมที่ดีทั้งหมดเลย มีความอบอุ่น โรแมนติก ซึ้ง คือมันครบทุกอย่างใน อี พี สิบ แล้วอะ ทุกองค์ประกอบอะ ดีสุดๆแล้วเป็นตอนจบที่รู้สึกว่าสมบูรณ์ มากๆเลยแหละ จะบอกให้ อืม แล้วนักแสดงแต่ละคนในเรื่องอะ คือเล่นเป็นตัวละครโดยสมบูรณ์แบบเลยนะ โดยเฉพาะ jimmysea อะ คือใช่เลยอะ คือทับฟ้าอินเลยอะ แล้วหมอจิมอะ ซีนที่เคลียร์ใจกับพ่ออะ อุ้ยเล่นละเอียดมากเลยอะ จังหวะฮึบฝืนไม่ให้ร้องไห้เนี่ยโคตรดีเลย เออ สุดๆอะ ส่วนอินทับเนี่ย โอ้โห เราเห็นมาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซีนร้องไห้หรือซีนอะไรก็แล้วแต่ ค่อยๆปล่อยออกมาเนี่ย โอ้โห อย่างสุด ดีมาก ดีไปหมดทุกตัวละครในเรื่องนี้ ทุกๆความสัมพันธ์ของเรื่องนี้ เป็นอะไรที่ดูแล้วรู้สึกมีความสุข อิ่มเอมใจมากๆเลยเนาะ เป็นวันอาทิตย์ที่ สุขอะ สุขมากๆเลยนะคะ มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เต็มไปหมด สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย